สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนนะคะสวัสดีตอนเที่ยงนะพี่น้องสวัสดีพบพอกับพระรารักกินีพี่น้องก็สวยกันอย่างคนสั่งกะลายโอ้โหพี่น้อง มื้อนี้เขาจะเสนอเมนูของโปรดของพอลล่าพอลล่าชอบกินปูทะเลมากนะคะชอบปูทะเล ไปซื้อมาจากบ้านเจสีเมื่อวานโลละสองร้อยแปดสิบบาทจ้า นางกระซามานึ่งนะคะ แล้วก็ผัดผงกะหรี่ยั่วๆผง ผงกะหรี่บะหมี่กะสิผัดธรรมดาและผัดใส่ไข่แต่จ้าพี่น้องค่ะอยู่บ้านบ่มีผงกะหรี่จ้า มาดูด้วยกันว่ามันจะน่ากินน่าทานไหมคะพี่น้องค่ะเมนูนี้กะสิพาเด็กๆกินปูค่ะ สุกแล้วจ้าปูนึ่งนะคะเหลือแต่ปูผัด ปูผัดปูจ้าพี่น้อง
น้ำมันก็ใส่ชั่วชั่ว
อันนี้คือนึ่งสุกแล้ว โลละสองร้อยห้าสิบ เราจะผัดปูจ้าพี่น้องค่ะซื้อมาโลละสองร้อยแปดสิบบาทจ้า
ผัด
ปูผัดผงกะหรี่แต่ผมไม่ผงกะหรี่หรอกค่ะสิผัดไปซื้อแต่ผัดใส่ไข่ผัดใส่อย่างนี้แหละค่ะ ก็เหมือนผงกะหรี่คือเก่าเลย
ผัดพริกนี่ไปนะ ผัดพริกใส่ไข่ บ้านนอกเขาบอกจักผงกะหรี่เขาบอกมาขาย
กินบุฟเฟ่ต์หมดแต่เขาจะมาผัดใส่อย่างคนมาคอยกิน
แต่อยู่ห้างอาหารขายดีได้ผัดผงกะหรี่ คนเขานิยม หอมแต่ซุปขึ้นมาจะเสียปูลงเนี่ย ใส่เนื้อปู
คือเนื้อผัดผงกะหรี่แต่ไซส์มันจะเล็กนิดนึงพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน
มันเป็น
ก็จะได้ใส่นี่จะได้
มันเป็นปูไข่เนาะ
ไซส์ใหญ่บ่ค่อยมีหรอกแต่ว่าเป็นปูไข่ส่วนใหญ่ปะ
อืมปูไข่กับสูงสุดก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปเลยปูไข่
ตัวแม่ เอามาไปว่าก็อยากกินปูไข่ดองเลยพี่น้องบ่ได้กินโดนเลย
เออ ดองเองก็ได้ก็ต้มน้ำปลาต้มใส่น้ำตาลน้ำตาล
ปูไข่ดองแซ่บๆ บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ
สิปรุงเลยนะปรุงแล้วก็ปิดฝาไว้ คนเนื้อคนน้อง ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลลงไป ซอสฝาเขียวไป
เครื่องเขาก็บริครบเลยว่า
ผงชูรส อ๋อ
ใส่ไป เสร็จหลายแซ่บ
รสดี
น้ำมันหอย
น้ำหอย ใส่น้อยนึงอยากลงให้มันหอม
เพิ่มเพิ่มสีสันให้สักหน่อยนะ
แม่นก็ ลายเป็นสีดำ
หอมหอมหัวใหญ่เนาะ กลิ่นหอมหัวใหญ่หอมมันเป็นน้ำ
กำลังจะสุกนะคะ
ปิดไว้พี่น้องปิดไว้ สุกตัวได้นะครับ
จะ
ใส่
ใส่ไข่ลงไป
ไข่เนาะ
ข้าวเก็บอันนี้ได้ไหม
ใส่ไข่
อ้าวเด็ดมันจะพูดใส่ไข่
ไข่สุกมันจะมีคนเขาให้มันทั่วกันนะ
ข้าวกับปูใหญ่
ผัดปูค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บ
สีแดงก็ผักนะ พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าผัด ผง ค่ะพี่น้องค่ะ ผมมีผงกะหรี่กับผัดใส่ดีละค่ะผัดใส่ไข่
ใส่ไข่ใส่ต้นหอมเนี่ย
อยู่ๆอาหารเที่ยงมื้อนี้แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวโดนกินทะเลนะ
ไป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 
เต็มเต็ม จากโลสองโลป่ะ
อืม
พอกินในโลสองร้อย
สองร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง
สองร้อยกว่า ก็แตกต่างครับอยู่ทั้งพูดกรุงเทพสองครับสองร้อยไปกัน
นี่
ถือว่าสามร้อยใช่ไหมจ๊ะ สบายดีพี่น้อง
สบายป้าลุง
พี่น้อง
มากินข้าวเที่ยง
มากินปูจ้าอาหารแซ่บเลยพี่น้องกินปู
มื้อนี้กินอาหารทะเลนะ
ปูยังตะ
โบไหน
กูแดงเลย
แมวเขาไปหาปูแดงได้พุ่นละ
อยู่ไหหน้ามีบ่
สามสิบตัวละสาว
เออ
แรงสองเนี่ย
ทะเล
เราเขาก็ไปเนาะ เขาคุณตาไปแล้วคุณสาวสามสิบตัว
พูดแล้วบ่นี่
ขุดกับอันนั้นแล้วกับเอาโคก็เอาเอาได้ไหม เอาอยู่บ่
ก็ อ้าว
อืม
เมื่อไหร่จะเอาบ่ข้าวเนี่ย เอา
มาจากพี่น้องกินข้าวกับผัดปู
บอก
จะเอาข้าวนี่บ่ เอา
คนมักกินปู ข้าวก็ฮ้อน
เขาก็มีแนวนอนเนาะ อากาศร้อนร้อน
ไป
กินไม่รู้ไข่ไหม
อ๋ออืม
มา
เอาข้าวเอามากิน
ถ้าเป็นเป็นติ๊บเลย
อืม
กลับมาเลยบอก
ปูผัดผงกะหรี่จ้า
แซ่บ ไม่เป็นกินนะ
อากาศก็ร้อนครับแล้ว ฝนตกหรือเปล่า
จะมีกินกัน
แซ่บ
อ้าวเฮ็ด
เห็ดบ่ออก ไปหาตัวทีบ่มีเห็ด
ที่เอากับ
มันเปียกดินมันเปียกเอง พอพายุที่เขา
จ้างไปกูไปหากู
เมื่อ
วันที่สี่
ตกลงอีแม่มืออะไรที่มาเลย
ถ้ามึงมืออื่นไปแล้วรถเขาแปลงแล้ว
ลงมาพี่บ้าง
เออ
ลงมาที่จังไป
ห่อขาเรามาเลย
อืม รถประเภทอันตาย คือหมดจอดเลย
ห่อขาเราที่เก้าที่สิบ
กากเอาดีกว่า
เฮ้ยแล้วเรามาเมื่อก็เมื่อไม่พอกันเลย
ยาไปทำผิด
หรือเรามากับเมื่อพร้อมกัน
ปิดให้
หรือมาห่อขาเราที่หนึ่งเอง
กากเอากว่าแม่
เออ พาเราไปเมืองดินกับเมื่อเลย
มานอนก็ได้จะสองสามคืน
อืม
นั่นแหละ
สิเมื่ออันนั้น
พอดีเรามาอื่นเฮือ
งัวฮะเด็กสิเมื่อไวแท้เพื่อจะได้มา
มันมือห่อเขานะ
ไปของเขา
มันที่เข้า
จากสองสามมื้อหัวขาวอยู่เมื่อ
เรามานอนเดี๋ยวนี้ก่อน
สิบสองสิบสามคำหมดแล้วจัง พอดีแต่หาขุดมันขุดมาเมื่อแทงของเขาเลย
เดี๋ยวไปทางจัง
หาเห็ด
ไปทางจังกอกไปทางหลัก
เนาะ
ทางยังหลังที่
แล้วจะไปทางไหนใส่
ไปทางพลาน ไปทางพลานทางมัน ทางกอกทาง
ในใจนะแม่ให้ในใจให้อยากให้เราอยู่เป็นปีไหม
ทางใดทางพลาน ขึ้นเซโนหก
อืม
อ่ะ
ในใจเขาอยากให้เราอยู่เป็นปีไหมเลยดีแม่
อืม
ให้เราแบบอยู่เป็นปีเลยเนาะ
ลงยังกระทานลุงจานเราเคยไปอยู่หรอ ประมงเนี่ยก็เคยไปแล้วอะ
ไปไป
ไปอันเมืองชน
เดี๋ยวมันมีทางหลัดที่มันไกลอยู่
ก็แกงกอกอยู่แล้ว
ไปกระถามเขาเหินในปากก็มีอยู่เนาะ ไปฮอดบ้านใดเขาก็ถามเขา
ตั้งหลักแกงกอกแล้ว
หลัดไปทางไหนทางไหนเขาเห็นอันนั้นก็ถามเขา
กินไปแล้วแต่ทางที่ไข่วะ
อ่อนเด้
เขายังที่ลงไปทางเซโน่ ไกลเลย
จะไปซื้อต้องอยู่ไกลๆแม่รู้เรื่องเลยแม่ มันถือแม่ซื้อพอแล้วกู
มันทุบอยู่แล้วมันเป็น
ก็ถูกไปแล้วแม่นบ่
อายุ
ทุบไปเลยอ๋อ
เออ
ต้องเดี๋ยวจะ
บ่มีพุงกะลีกับเซฟเซยนะพี่น้อง
ผัดไป
เฮ็ดเทม่วงกับเซฟเซย
ไข่
หนึ่งน้ำ
พอกินโล
พอ
สองโลบาท
พอสุกกินไง สุกอะไรเนี่ย
ทำก็อยู่ไทย อยู่ไทยก็สองร้อยกว่าบาทสามร้อยก็ได้อยู่ไทย
อืม ปู
สี่ร้อยหรือว่าตัวใหญ่ๆ
ปูดองนะสองโตนะสามร้อยห้าสิบ สำนี้แล้วปูดองสองโตสามร้อยห้าสิบน้อยกว่านี้
ปูไข่ดองแต่
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
มันแรงจริง
จะได้ไปเมื่อกี้ไอ้อะ ไปกินอาหารปูเป็นว่ามีโต๊ะนั่ง
โอ้ งาม
ฮะ อันนี้ก็ต้องงามปะ
นั่นเอง
ใช้งามเลย งามจ้ะนี่
นี่ได้งาม งามงามอ่ะอืม
เออ
ต้น
โต๊ะมันก็แซ่บกว่ากันไปแต่กินแต่งาม
นี่ สีลายนะ มันกระดูกนะ
งาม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 
อืม
งามเฮา
เปิดได้ มันมีสีน้ำงาม ต้องต้องถูกก่อนอย่างหนึ่งมันจะนะ สีมันจะแบบ ฟูออกมาด้วย เอาหนึ่งมันจะหดเข้าไป มันจะเป็นน้ำหลายกว่า
ถูกไหม
มันเรียกกันเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยลูก นะ
อืม เอา
มันเผ็ดมันเผ็ดจะดู
นะ ยังจู้ นี่มันเหี่ยน
นะลบ
อากาศก็ร้อนข้าวก็ร้อนโอ้ย
ใส่เลยพ่อ ใส่กระปูให้เจ้าแกะเขานะ
มันยืดยืดยืด แต่ที่มีคำกัน
ปัญญาวันนี้จะเอาไปกันบอกเอาคือ
ไปมือ
มาหนักเลย
เราต้องพลิกเลย เอา
วันนั้นหนักเอาไว้เลย
อืม
แล้วหนักไว้เลย
มีอะไรวะ อืมเราเอาอันติลักษณะไป
เรียนหล่นโกงเลย
โอ้ใช่
มันหิมันดีโอ้ฉันสีแดง
มีใช่
น้องเฮียแบบ เนี่ย ไปนะโรงเรียนนะ ไปโรงเรียน
งานแฮปนะมัน
มันก็หลดง่ายแหละ หลดง่ายภาษีเด็ก
อืม
รถใหญ่นะครับสีแดง
แทนจัง ตอนไหนออกเรียน กับแคบ เปล่าแคบนะมันจะ
บางคนก็สิบ่มัก เพราะว่า กินยากเขาว่า
แกยากละ
เหมือน แต่สำหรับคนลาวเรามักกิน กินซีฟู้ดกรุงเทพเนี่ย กินแต่ปูเยอะ
ปูแมงดาเนาะแซ่บ แมงดา
ถ้ากับปูมีชีสมันก็แซ่บแล้ว
แซ่บนะ กินไปกินมาวินหัวลงมา กินมันแห้ง
ป้าอยาก
อ่อนเด้พี่น้อง
มันจะกินอันนี้ไหม
พี่น้องคะกระจักสิฟ้าบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้องขอบคุณไอ้อาสุกุสุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์นะขอบคุณทุกกำลังใจจ้าพี่น้องสบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่
บายบาย
กินปูน้ำกันจ้า
น้อง